การชี้แจงงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เทศบาลตำบลเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด วิสัยทัศน์ เป็นเมืองน่าอยู่พร้อมก้าวสู่ความเป็นศูนย์กลางการคมนาคม และศูนย์กลางตลาดการเกษตรด้วยระบบผังเมืองที่ดี พันธกิจ การจัดระบบบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นของตนเอง สี่ ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการศึกษา สอง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน สาม ด้านสังคม และ สี่ ด้านการบริหารจัดการ ภารกิจตามกฎหมายจัดตั้งหน่วยงาน ภารกิจตามกฎหมายที่ หนึ่ง พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึง ในวงเล็บฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาตรา สิบหก ภารกิจตามกฎหมายที่สอง พระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แก้ไขเพิ่มเติมถึง ในวงเล็บฉบับที่ สิบสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา ห้าสิบ และมาตรา ห้าสิบเอ็ด ภารกิจตามกฎหมายที่ สาม รายการตามประกาศคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูล ณ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบประมาณที่ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น หกสิบสี่จุดหกห้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้วจำนวน สี่สิบห้าจุดสามสาม ล้านบาท ด้านการศึกษา งบประมาณที่ได้รับจัดสรร ยี่สิบสี่จุดสามหก ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สิบสามจุดหกเจ็ด ล้านบาท ด้านโครงสร้างพื้นฐาน งบประมาณที่ได้รับจัดสรร เก้าจุดหกห้า ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว เก้าจุดหกสาม ล้านบาท ด้านสังคม งบประมาณที่ได้รับจัดสรร ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว สิบสองจุดหกศูนย์ ล้านบาท ด้านบริหารจัดการ งบประมาณที่ได้รับจัดสรร เก้าจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท เบิกจ่ายแล้ว เก้าจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท ผลสัมฤทธิ์ที่คาดว่าจะได้รับ รวมทั้งปัญหาอุปสรรคและข้อขัดข้อง ผลสัมฤทธิ์ที่คาดว่าจะได้รับ การศึกษาและการเรียนรู้ได้รับการพัฒนาคุณภาพ ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นได้รับการต่อยอด ประชาชนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ระบบโครงสร้างพื้นฐานได้รับการพัฒนา ชุมชนมีความเข้มแข็ง ประชาชนมีส่วนร่วมกับการดำเนินงานของท้องถิ่น ปัญหาอุปสรรคและข้อขัดข้อง ในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด จากข้อมูลประชาคมท้องถิ่นพบว่าประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเกษตรวิสัย มีปัญหาและความต้องการในด้านต่างๆ เช่น ต้องการให้ก่อสร้างถนนและท่อระบายน้ำจำนวนมาก และต้องการติดตั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี สำหรับป้องกันอาชญากรรมและอุบัติเหตุ ประปา ไฟฟ้าส่องสว่าง แต่เนื่องจากเทศบาลตำบลเกษตรวิสัย มีงบประมาณน้อย ไม่เพียงพอกับความต้องการ จึงไม่สามารถสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ งบประมาณที่ได้รับจัดสรรตามร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำนวน เจ็ดสิบห้าจุดสามห้า ล้านบาท รายละเอียดงบประมาณจำแนกตามงบรายจ่ายดังนี้ หนึ่ง งบเงินอุดหนุนทั่วไปจำนวน ห้าสิบห้าจุดสี่สี่ ล้านบาท สอง งบเงินอุดหนุนเฉพาะกิจจำนวน สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท แผนการดำเนินงานในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เทศบาลตำบลเกษตรวิสัย ได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้าล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท คิดเป็นร้อยละเพิ่มขึ้น สิบหกจุดแปดสอง โดยสอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติ โดยมี หนึ่งผลงาน หนึ่งผลผลิต สี่ กิจกรรมดังนี้ แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผลผลิต การจัดบริการสาธารณะ กิจกรรมที่ หนึ่ง การจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษา จำนวน สามสิบสองล้านเจ็ดแสนห้าพันห้าร้อย บาท กิจกรรมที่ สอง การจัดบริการสาธารณะด้านสังคม จำนวน ยี่สิบสองล้านสามแสนเจ็ดพันสองร้อย บาท กิจกรรมที่ สาม การจัดบริการสาธารณะด้านการบริหารจัดการ จำนวน สี่แสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท กิจกรรมที่ สี่ การจัดบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐาน จำนวน สิบเก้าล้านเก้าแสนเจ็ดพัน บาท รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้าล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท เทศบาลตำบลเกษตรวิสัย ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ